ชายคนหนึ่งต้องการออกจากเกาะแต่ทุกครั้งที่เขาพยายามเขากลับถูกเต่าทะเลสีแดงขัดขวาง เต่าแดงชนแพไม้ไผ่ของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยกระดองอันแข็งแรงจนในที่สุดแพก็แตกกระจาย ชายคนนั้นตกลงไปในทะเลเมื่อเห็นเต่าทะเลตัวใหญ่สีแดงว่ายน้ำตรงเข้ามา เขารู้สึกหวาดกลัวอย่างรุนแรงแต่เต่ากลับไม่ทำร้ายเขามันเพียงว่ายน้ำจากไป ชายคนนั้นโกรธมากเขาขว้างก้อนหินลงทะเลอย่างไร้สติ และในขณะเขาตะโกนอย่างสิ้นหวังบนยอดเขา ไม่นานเขาก็เห็นเต่าแดงคลานขึ้นฝั่ง ท่ามกลางแสงแดดยามเย็นที่ทอดยาวลงบนผืนทราย เขาเห็นโอกาสที่จะระบายความแค้น จึงรีบวิ่งออกจากป่า เขาใช้ไม้ขึ้นมาตีหน้าเต่าทำให้เต่าสลบไป จากนั้นเขาจึงพลิกเต่ากลับด้านหงายขึ้น แม้ไม่มีเต่าขัดขวางแล้วเขาก็ยังไม่สามารถออกจากเกาะได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปความโกรธในใจของเขาค่อยๆจางหาย และเริ่มรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป เขาต้องการช่วยเต่าแดงกลับสู่ทะเล แต่ไม่มีกำลังจะพลิกมันกลับ จึงได้แต่ตักน้ำราดปากเต่าหวังว่ามันจะฟื้นคืน แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกลางดึกคืนนั้นเขาได้ยินเสียงเปลือกอะไรบางอย่างแตกร้าว เขาเดินเข้าไปดูอย่างระมัดระวัง และพบว่าภายในกระดองเต่าที่แตกออกมีหญิงสาวคนหนึ่งนอนอยู่บนพื้น เขารีบไปหาแหล่งน้ำจืดในป่าแล้วนำมาให้เธอดื่มอย่างอ่อนโยน หลังจากนั้นหลายวันเขาดูแลหญิงสาวเป็นอย่างดี แสงแดดเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆชายหนุ่มกลัวว่า เธอจะถูกแดดเผา จึงสร้างที่พักชั่วคราวจากกิ่งไม้ให้เธอ วันหนึ่งท้องฟ้าเริ่มมืดลงไม่นานฝนก็เริ่มโปรยปรายเขากังวลว่าที่พักจะรั่วจึงออกไปหาไม้เพิ่ม แต่ทันทีที่เขาไปฝนก็เริ่มซึมผ่านรอยแยกของกระดองเต่า และในช่วงเวลานั้นมือของหญิงสาวก็ขยับเล็กน้อย และเธอก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ชายหนุ่มกลับมาที่พักแต่เธอก็หายไปแล้ว เขาวิ่งหาทั่วเกาะแต่ไม่พบเธอจนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้น เขาตื่นมาทันทีที่มองไปยังทะเลเขาก็เห็นเธอ เขาเดินไปถอดเสื้อแล้ววางไว้บนผืนทรายข้างฝั่ง แล้วเดินจากไปอย่างเงียบงัน แต่เมื่อเขาหันกลับมาหญิงสาวก็หายไปอีกครั้ง เขาเริ่มเดินค้นหาเธออีกครั้งในป่า แต่ไม่ว่าจะเดินไปไกลแค่ไหนก็ไม่มีวี่แววของเธอเลยแม้แต่น้อย จนกระทั่งเขาเห็นเธอกำลังลากกระดองเต่าไปทางทะเล เขานึกว่าเธอจะจากไปจึงรีบวิ่งเข้าไปหาแต่กลับกลายเป็นว่าเธอแค่ต้องการปล่อยกระดองนั้นทิ้ง เขามองดูดวงอาทิตย์ยามเย็นแล้วหันกลับมามองแพไม้ไผ่ที่สร้างเกือบเสร็จแล้ว จากนั้นเขาผลักแพออกสู่ทะเลด้วยสุดแรงหญิงสาวเองก็มองเห็นภาพนั้น ทั้งสองเข้าใจกันโดยไม่ต้องกล่าวคำใดๆ พวกเขาจึงตัดสินใจอยู่ร่วมกันตลอดชีวิตบนเกาะแห่งนั้น